เชิญครับ
คุณสมชายคุณทำงบประมาณที่ภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณเดือดร้อนแล้วแหละ
เข้ามาได้
ผู้จัดการครับผมมีเอกสารให้ผู้จัดการดูนิดนึงครับ
นี่มันคืออะไรเนี่ยคุณเจสัน
ผมว่าตัวเลขข้างในมันแปลกๆนะครับผู้จัดการไม่ต้องตรวจสอบนิดนึงเหรอ
จะตรวจสอบทำไมคุณที่ไหนที่ไหนเขาก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นคุณก็แค่เอาหูไปนาตาไปไล่อย่าคิดมากเลย
แต่ผมว่าถ้าทำแบบนี้ไปบริษัทเราจะเสียชื่อเสียงครับ
คุณลองคิดดูนะถ้าคุณมัวแต่ตรวจสอบทั้งบริษัทก็เหลือแค่คุณกับผมใครๆเขาก็ทำกันคุณเชื่อผมนะกลับไปทำงาน ก็จะได้เงินเดือนเยอะๆโบนัสเยอะๆเองเอาไปได้แล้วป่ะผมมีเรื่องทำอีกเยอะ
ครับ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 
คุณเกียนค่ะทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อผมว่าเรียกชื่อเต็มๆดีกว่านะครับผมชื่อเกรียงศักดิ์นะครับ
โอเคค่ะคุณเกียนศักดิ์ทำอะไรอยู่อะคะ
อ๋อผมเคลียร์งานเรื่องงบประมาณอยู่นิดหน่อยครับ
คือวันนี้เราไปทานข้าวกันไหมคะ
มันจะดีเหรอครับผมยังไม่สบายใจเรื่องที่ผมว่าคุณนั้นวันนั้นเลยที่คุณเอารถบริษัทใช้ส่วนตัวครับ
ไม่เป็นไรละค่ะเป็นความผิดของนกเองแล้วเรื่องงบประมาณที่จังหวัดชลบุรีอะค่ะที่นกฝากให้คุณเกียรศักดิ์ทำเนี่ยไปถึงไหนแล้วอะคะ
อ๋อยังไม่เสร็จเลยครับพอดีช่วงนี้ผมยังยุ่งอยู่กำลังเคลียร์อยู่
เอางั้นเดี๋ยวนกทำต่อเองดีกว่าค่ะ
อืมมันจะดีเหรอครับ
นะคะคุณเกรียงศักดิ์
ก็ได้ครับ
ขอเอกสารด้วยค่ะ
ผมหาเอกสารให้แล้วกันนะครับอันเนี้ยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ผู้จัดการค่ะ ว่าไงจ๊ะคุณสวย
น้องได้เอกสารที่ชลบุรีจากนายเกรียงศักดิ์มาแล้วนะคะ
เก่งมากจริง
แล้วเมื่อไหร่จะไล่มันออกสักทีอะคะนายเกรียงศักดิ์เนี่ยน่าเบื่อน่ารำคาญตลอดเลยอะ
แป๊บหนึ่งเราค่อยๆบีบมันบีบมันเดี๋ยวมันก็ออกพอไม่ได้เดี๋ยวมันก็ออกไปเอง
โอเคค่ะ อย่าฉันใครไม่เห็น
ไม่มีใครไม่เห็นหรอก สวย อ้าวแหวนไปไหนแล้วจ๊ะขายกินไปแล้วเหรอ
ช่วงนั้นน้องไม่มีเงินเลยค่ะคุณพี่
ไม่เป็นไร คนสวยอย่างน้องมีใครได้มีอั้น
พี่ใจดีจังเลยอ่ะ
แน่นอนพี่เป็นถึงระดับผู้จัดการ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวก่อน20 บาทฉันขอสักก้อนละกันให้หนำใจ
โอเคค่ะ
เฮ้ยแกนกเป็นไงบ้างอะ
ไปลากเก้าอี้มานั่งเลยแก
แต่แกเรื่องมันยาวอยู่เรื่องใหญ่นั่นนะผู้จัดการอะ
แก่มาก น่าเบื่อมากเลยทั้งแก่ทั้งจนไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ
อุ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นมันเงินเป็นก้อนเลยนะในมือมันอะ
มันให้ฉันมา20ฉันถามที่ห้องมา ก็มันทำกับฉันสิ
ฉันเห็นมันลวนลามแกสารพัดเลยนะ20 บาทอะมึงเติมเงินบีบีฉันไม่ได้เลยทิ้งไปเถอะแก
ทีแล้วแกฉันซื้อร่างกายฉันแลกมา
อืมแล้วเครื่องสำอางที่แกใช้เมื่อกี้ของอะไรหรอ
ของปารีสแกคนอื่นแกเขาไม่รู้จักหรอก
หรอ เนี่ยสามีฉันก็เพิ่งซื้อบีบีมาให้ใหม่นะรุ่นใหม่เลยนะแก
อ๋อเหรอ
เนี่ยเขาก็บีบีมาหาฉันแล้วแหละ
เอ้าเขาว่าสามีแกนี่มีเมียน้อยไม่ใช่หรอ
จริงเหรอแกฉันก็เป็นเมียน้อยเขาอีกทีนึงนะ
อ๋อ อืม
ฉันไปแล้วแหละเขาสงสัยเขาคิดถึงฉันอะ อีกคนนึงก็บีบีมาแล้วล่ะเธอ
อืม โอเค คุณไม่มีปัญญามีคนเลี้ยงเหมือนฉันหรอกนะ
คุณเกรียงศักดิ์ครับผมมีเรื่องจะสารภาพกับคุณนะครับ
มีอะไรอะครับ
เรื่องที่งบประมาณนะครับที่ผมทำอะครับ ทีนี้ผู้จัดการให้ผมปลอมแปลงเอกสารกับ ปลอมแปลงตัวเลขอะครับ ผมต้องขอโทษคุณจริงๆนะครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ผมว่าแล้วตัวเลขมันถึงได้เพี้ยนขนาดนี้ถ้างั้นคุณต้องช่วยผมนะครับ
ได้เลยครับ
เคลียร์
เฮ้ยตรงนี้เว้ย นี่อันนี้
มาเร็วทางสะดวก มาเร็วไม่ใช่ปัญหา
เจอบ้างไหมอะครับ
ไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มันเร็วก่อนที่ยามจะมา
เนี่ยครับ นี่ครับผมเจอแล้ว
เออใช่ใช่คุณ
ลงสินทรัพย์อะครับ
ลงไว้เลยลงไว้เลยอ้าวนี่ตรงนี้ก็อีกเนี่ยคุณโหมันเยอะจริงๆทำไมเขาทำกันแบบนี้ล่ะ
โหจริงๆแล้วเขา กู้ไปแค่30,000เลยนะครับ แต่เขาไปลงไว้ในบัญชี500,000เลยครับ
ทำไมมันต่างๆขนาดนี้
เครียดจริงเลยครับ ผมขอโทษคุณจริงนะครับคุณเกียน
ไม่เป็นไรครับเกียนศักดิ์ครับ
รักษานี่ได้เงินมาแล้ว
จริงเหรอครับ
มาแบ่งกันนะ อันนี้ของนก อันนี้ของเฮีย อันนี้ของนก อันนี้ของเฮีย อันนี้ของนก
เฮียทำไมแบงค์ไม่เหมือนกันอ่ะ
อันนี้ อันนี้ของเฮียหมดเลย เออนะ เดี๋ยวเฮียจัดให้เดี๋ยวคืนนี้เฮียจัดให้
ตลอดอะเฮีย เฮียนค่ะ มันต้องขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดด้วยนะคะมันไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆอะค่ะ
เออไม่เป็นไรครับผมไม่ถือโทษโกรธอะไรนะครับ
งั้นเราไปทานข้าวกลางวันกันไหมคะ
เออ
เพียงคะพลอยรอทานข้าวอยู่นะคะ
พอดีแฟนผมมาแล้วครับต้องขอโทษด้วยนะ ทำเสร็จแล้วออกเลยนะคุณเกียร์